ชั่วโมงนี้ไอ้หนูจู๊ดเบลลิงแฮมคือกองกลางหมายเลขหนึ่งของโลกครับ เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาทำอีกหนึ่งแอสซิสต์ครับ แล้วก็พาทีมชาติอังกฤษครับผ่านเข้าสู่ยูโรรอบสุดท้ายที่เยอรมันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เรื่องนี้จะเป็นอย่างไรไปดูเลยครับ ย้อนกลับไปในเกมฟุตบอลยูโร 2024 รอบคัดเลือกเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะครับก็เป็นเกมใหญ่นะครับทีมชาติอังกฤษเปิดบ้านเจอกับทีมชาติอิตาลีนะครับแล้วก็เกมนี้ครับกลายเป็นทีมชาติอังกฤษของจู๊ดเบลลิงแฮมนะครับที่เอาชนะอิตาลีไป 3-1 ครับโดยเกมนี้ครับอิตาลีขึ้นนำก่อน จากนั้นครับอังกฤษมาได้ 3 ประตูรวดนะครับจากประตูจุดโทษของแฮร์รี่เคนครับแล้วคนที่ทำให้ทีมได้จุดโทษนั่นก็คือทางจู๊ดเบลลิงแฮมครับส่วนประตูที่ 2 ครับ อังกฤษมาได้ประตูขึ้นนำ2-1 ครับ จากลูกยิงสุดสวยครับของมาคัสแรดฟอร์ด และประตูนี้จู๊ดเบลลิงแฮมก็เป็นคนแอสซิสต์ให้กับแรดฟอร์ดยิงได้นะครับ แล้วก็ประตูปิดท้ายครับได้จากแฮร์รี่เคนครับจบเกมนี้ทางอังกฤษเอาชนะอิตาลีไป 3-1 ครับ แน่นอนแหละครับด้วยฟอร์มที่โดดเด่นของจู๊ดเบลลิงแฮมในเกมนี้นะครับทำให้เขาถูกเลือกให้เป็น Man of the Match ประจำเกมนี้ไปนะครับถึงแม้ว่าจะยิงประตูไม่ได้ แต่ฟอร์มการเล่นโดดเด่นเหลือเกินครับและนี่ครับก็คือทำเนียบการคว้ารางวัล Man of the Match ในฤดูกาลนี้ของจู๊ดเบลลิงแฮมนะครับโดยฤดูกาลนี้นะครับเขาลงเล่นไป 13 นัดนะครับคว้า Man of the Match นะครับไม่ว่าจะเป็นการเล่นกับสโมสรอย่างเรอัลมาดริดและก็ทีมชาติอังกฤษคว้า Man of the Match ไปถึง 9 ครั้งด้วยกันครับจาก 13 นัดที่ลงเล่นครับฟอร์มโคตรสุดยอดครับ และนี่แหละครับก็คือผลงานของจู๊ดเบลลิงแฮมในฤดูกาลนี้นะครับทั้งในนามสโมสรและในนามทีมชาติครับลงเล่นไป 13 นัดทุกรายการ ยิงประตูไป 11 ลูก แล้วก็ทำอีก 5 แอสซิสต์ครับแล้วก็ได้รับรางวัล Man of the Match ไปถึง 9 เกมครับจาก 13 นัดที่ลงเล่นเป็นผลงานที่สุดยอดมากๆครับคงปฏิเสธไม่ได้นะครับว่ามิดฟิลด์กองกลางที่ดีที่สุดในเวลานี้ของโลกครับต้องยกให้จู๊ดเบลลิงแฮมเลยครับสถิติโคตรสุดยอดเลยครับ และหลังจบเกมนี้นะครับหลังจากที่จู๊ดเบลลิงแฮมทำผลงานได้อย่างสุดยอดนะครับช่วงหลังจบแมตช์ครับก็ได้มีบทสัมภาษณ์ที่น่ารักน่ารักเกิดขึ้นนะครับโดยพิธีกรในการสัมภาษณ์นะครับก็มีทางเจียนฟรังโกโซล่านะครับตำนานของเชลซี แล้วก็ตำนานของทีมชาติอิตาลีนะครับส่วนด้านขวาอีกคนหนึ่งครับก็เป็นทางโจโคครับได้สัมภาษณ์ทางฝั่งจู๊ดเบลลิงแฮมโดยหนึ่งในบทสัมภาษณ์ครับมีประโยคเด็ดจากโซล่าครับโดยเขาบอกว่าจู๊ดเบลลิงแฮมเฮ้ยนายนี่อายุเพียงแค่ 20 ปีเท่านั้น รู้ไหมว่าตอนนั้นผมทำอะไรอยู่ ตอนอายุ 20 ปี ผมยังดูดนมแม่อยู่เลย และหลังที่ประโยคนี้จบลงนะครับ ทั้ง 3 คนนะครับที่อยู่ในภาพด้านบนนะครับเจียนฟรังโกโซล่าโจโค แล้วก็จู๊ดเบลลิงแฮมหัวเราะชอบใจกันเป็นอย่างมากเลยครับ ส่วนฟุตบอลยูโร 2024 ในเวลานี้นะครับ ตอนนี้ก็มีการันตีแล้ว 9 ทีมนะครับที่ได้ผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายครับ มีทีมไหนกันบ้างครับ เริ่มจากทีมชาติเยอรมันเจ้าภาพครับ หลังจากนั้นก็มีทีมชาติฝรั่งเศสครับ ทีมชาติโปรตุเกส ทีมชาติเบลเยียมนะครับ ทีมชาติสเปน ทีมชาติสกอตแลนด์นะครับ ทีมชาติตุรกี ทีมชาติออสเตรียครับ แล้วก็ทีมชาติอังกฤษนะครับ นี่คือ 9 ทีมที่การันตีแน่นอนแล้วนะครับในยูโร 2024 ครับ ก็ถือเป็นผลงานที่โคตรสุดยอดเลยครับของไอ้หนูวัย 20 ปีอย่างจู๊ดเบลลิงแฮมครับ สนับสนุนคลิปข่าวโดย Suzuki จัดหนักจัดเต็มนะครับ มอบโบนัสใหญ่ให้ถึง 3 ต่อด้วยกันครับ กับแคมเปญสุดพิเศษส่งท้ายปีครับ Suzuki Triple Bonus Deal นะครับ ออกรถยนต์ Suzuki วันนี้นะครับ สุดพิเศษให้สูงสุดถึง 3 ต่อด้วยกันครับ ต่อที่ 1 ครับ ผ่อนสบายๆ เพราะว่า Suzuki ครับช่วยผ่อนงานสูงสุดถึง 2 ปีด้วยกันครับ ต่อที่ 2 ครับ มอบส่วนลดเพิ่มเติมครับอีก 15,000 บาทครับสำหรับข้าราชการนะครับ พนักงานรัฐวิสาหกิจ บุคลากรทางการแพทย์ และเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียน ส่วนต่อที่ 3 นะครับ มอบดอกเบี้ยสุดพิเศษสำหรับพนักงานเงินเดือนข้าราชการและพนักงานรัฐวิสาหกิจครับดีลจัดเต็มแบบนี้นะครับ เฉพาะวันที่ 1 ตุลาคมถึง 31 ธันวาคมนี้เท่านั้นครับ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมครับ www.suzuki.co.th ครับ หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมครับได้ที่โชว์รูม Suzuki ทุกสาขาทั่วประเทศไทย ยังไงก็ฝากไว้ด้วยครับสำหรับรถยนต์ Suzuki ครับ และเพื่อนๆเลยครับที่กำลังชมคลิปนี้อยู่ครับ คิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับกับฟอร์มการเล่นอันยอดเยี่ยมและสุดยอดไปเลยครับของทางจู๊ดเบลลิงแฮมครับ คิดว่าอนาคตเขาจะประสบความสำเร็จแบบที่ซีดานประสบความสำเร็จหรือเปล่าครับ คอมเมนต์ส่งหัวใจเข้ามาพูดคุยได้เลยครับ ดูคลิปจบแล้วนะครับอย่าลืมตั้งเป็นรายการโปรดกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่องโฟนตุงไว้ด้วยนะ